ต้นข่าหลังบ้าน นอกจากหัวเอาไปทำต้มยำแล้ว ยังเอามาทำอะไรได้อีก เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันครับ ข่าต้นใหญ่ๆ จากตอนแรกนะ หั่นแล้วเหลือแค่นี้ เราไม่รู้เอาไปผัดกินได้จริงไหมนะ หน่อข่านะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันนะ เดี๋ยวยังปลอกอีกต้นหนึ่งก่อนนะครับ ทำไมข่าเราสีนี้วะ หรือนี่คือข่าขาว หรือกูถอนผิดต้นวะเนี่ย ก็ ต้นนี้สงสัยจะแก่ไปนะ ไม่มีแกนกลางที่เป็นหน่อขาวๆ เลย เดี๋ยวพาไปถอนอีกต้นหนึ่ง ดูซิว่าจะมีไหม เวรกรรม ไม่มีแล้วครับ หมด <laughs> นะ ก็คงได้แค่นี้ น่าจะสงสัยลวกจิ้มน้ำพริกจะปลอดภัยกว่านะ เอาไปผัดเนื้อคงไม่น่าจะเวิร์กนะครับ ก็ลองดูครับ สมุนไพรหลังบ้าน ลองดูว่าจะเล่นอะไรกับมัน ขอบคุณครับ ก็ยังมีนะ คิดว่าน่าจะกินได้นะ มันดูอ่อนๆ ขาวๆ แต่เดี๋ยวต้องไปลองผัดดูว่าเคี้ยวออกไหม ถ้าเคี้ยวไม่ออกก็ถือว่าได้กลิ่นแล้วกัน ขอบคุณครับ ในระหว่างที่กำลังดูว่าไอ้เจ้าตัวข่าอ่อนเวลาวันก่อนที่เราเอามาผัดนะครับ เราเอาตัวหน่ออ่อนกับตัวแกนมันมาทำอะไรนะครับ แต่มันได้มานิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะลองชิมมันดูนะ นอกจากที่เอาตัวของตัวหน่อ เอ้ย เรียกว่าอะไร ตัวหัวอ่อนมันไปกินกับน้ำพริกแล้วนะครับ ตัวรสชาติของตัวยอดอ่อนมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวชิมกัน วันนี้ก็ขออนุญาตชิมตัวนี้นะ ตัวหน่อของตัวข่าอ่อนเนาะ ไม่ใช่หน่ออย่างเดียวนะ นี่มันเป็นตัวแกนของต้นอ่อนมันด้วยนะครับ รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวขอชิมสักสองคำกับตัวกะเพราเนื้อเรานะครับ ผมว่ามันนุ่มๆ นะ แล้วก็อีกส่วนคือมันมีรสของข่านะครับ มันก็ทำให้การกินก็สนุกขึ้นนะครับ นุ่มๆ กรุบๆ ลองหั่นเอาไปกินได้ ถ้าบ้านใครมีสวนอยู่แล้วไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากการกินตัวข่าอ่อนเมื่อสักครู่นะ ผมอยากจะบอกว่ารสชาติมันจะกรึบๆ นะครับ แล้วก็มีความเผ็ดร้อนของข่าออกมานิดนึงนะครับ ผมว่าอร่อยนะครับ น่าจะเข้ากันได้ดีกับเมนูผัดเผ็ด หรือผัดอะไรที่ต้องเน้นเครื่องถึงๆ นะครับ แล้วก็ใช้ตัวต้นอ่อนของมันมากินนะครับ บ้านใครที่มีสวนอยู่แล้วผมว่าคุ้มนะครับ เอามาเหลาเล่นๆ นะครับ ได้ตัวไส้อ่อน ไอ้ตัวต้นอ่อนมันออกมานะครับ หรือตัวหน่อมันออกมาใหม่ๆ เนี่ย ผมว่ากินอร่อยเลยนะครับ ลองเอาไปทำกินดูนะครับ ขอบคุณครับ